Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only 5 minutes and 20 slides that auto-advance every 15 seconds.
เสียงสำเนียงแปลกจัง
สวัสดีครับทุกท่านครับ จากทะเลนะครับมาขึ้นสู่ภูเขานะครับ ภูทับเบิกหล่มเก่าเพชรบูรณ์ ทุกท่านคงทราบใช่ไหมครับว่าภูทับเบิกนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมากเลยกระหล่ำยักษ์นะครับปลูกกระหล่ำทั้งภูเขาเลย แต่เขานี้มีเบื้องหลัง เราต้องช่วยเขาเพื่อให้เรารอด ทับเบิกนะครับจุดชมวิวคือป่าต้นน้ำแม่น้ำป่าสัก น้ำทั้งหมดนี้ไหลลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทางด้านซ้ายของท่านนะครับลงสู่แม่น้ำป่าสักทางด้านขวาลงสู่แม่น้ำโขง เคมี จากปุ๋ยเคมีจากยาฆ่าแมลงไหลลงสู่แม่น้ำป่าสักแม่น้ำโขงออกสู่ทะเลจีนใต้และกลับเข้าไปในอ่าวไทย ในน้ำมีสารเคมี ในน้ำมีปลาเราตกปลามาเราได้สารเคมีจากปลามาด้วย เมื่อน้ำระเหยไปในอากาศเป็นเมฆฝน เมฆฝนมีสารเคมีที่มีพิษ จากยาฆ่าแมลงจากปุ๋ยเคมีตกลงสู่พวกเราครั้งหนึ่ง ทำอย่างไรครับให้เด็กพวกนี้ มีสุขภาพที่ดีขึ้นมองไปข้างหน้าลดละเลิกการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงมาใช้ปุ๋ยชีวภาพและยาไล่แมลงแบบชีวภาพแทน เพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนทั้งชาวเราและชาวเขา ตรงนี้นะครับเราต้องเริ่มต้นจากที่ว่าทับเบิกเนี่ยดินดีมากครับนี่คือมะเขือเปราะนะครับลูกเล็กที่สุดของทับเบิก หนอนขึ้นครับชาวบ้านไม่เก็บกินทั่วๆไปประมาณลูกบอลหนึ่งลูกครับ นะฮะ เราจะเอาโครงการพระราชดำรินะครับเข้าไปในพื้นที่ชาวเขารักหลงเยอะครับอยากทำตามอยากเดินตามรอยเท้าพ่อ อยากปลูกป่าเพื่อพ่อ ทำอย่างไรครับจะเปลี่ยนเขากระหล่ำหัวโล้นเนี่ยให้เป็นเขาเป็นไม้ยืนต้นเช่นท้อพลับพลัมหรือดอกทิวลิปดอกฟรีเซียดอกทิวล่าซึ่งสวยงามมากราคาจะดีกว่ากระหล่ำตอนนี้นะครับกิโลละ1 บาท ท้อพลับพลัมอย่างต่ำที่30 บาท50 บาทหรือสตรอเบอรี่ตอนนี้นะครับ200 บาทต่อ1กิโล การเลี้ยงง่ายกันด้วยพืชผลสามารถมีได้ตลอดทั้งปีสลับกันไปต้องการเปลี่ยนเขาหัวโล้นกระหล่ำเป็นแบบนี้ครับเหมือนโครงการหญ้าที่ดอยตุง เราต้องช่วยกันครับ เอาป่าคืนมานะครับ นอกจากนี้นะครับ ในทุนก็ให้ปุ๋ยเคมีนะครับให้ยาฆ่าแมลงไป แลกกับการให้ลดให้ทุกอย่างกับชาวเขาชาวเขาที่นี่เยอะมากมายมหาศาล นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของชาวเขาที่เดินตามรอยเท้าพ่อปลูกท้อพลับพลับแบบกาแฟปลูกทิ้งๆขว้างๆน้ำไม่เคยลดปุ๋ยไม่เคยให้ แต่กาแฟจากไร่นี้นะครับที่หนึ่งของประเทศไทย3 ปีซ้อน จนผู้ประกวดขอร้องว่าอย่าส่งต่อไปเลยครับ เพราะส่งแล้วชนะแน่นอนขนาดไม่ให้ปุ๋ยนะครับ ชาวบ้านนะครับถ้าเกิดเขาเลี้ยง สัตว์โดยให้อาหารซึ่งจากปุ๋ยชีวภาพนะครับทุกอย่างเป็นชีวภาพปลอดสารพิษหมดหมูเห็ดเป็ดไก่นี่คือโครงการครับที่ผมพาเพื่อนๆไป ปลูกกระหล่ำโดยใช้ จุลินทรีย์ชีวภาพนะครับไม่ใช่สารเคมีเลยกระหล่ำดอกใหญ่มันครับน่ากินนะฮะสหกรณ์การเกษตรสีพอเพียงภูทับเบิกนะครับเป็นที่เดียวครับปลูกข้าวโดยไม่ใช้สารเคมีงั้นข้าวที่ได้มามีประโยชน์แน่นอน และแล้วเราไม่มีการลุกล้ำป่าต้นน้ำด้วยครับ ปลูกข้าวใช้อะไรสำคัญครับ น้ำใช่ไหมครับน้ำสำคัญมากครับต้องการมีน้ำปลูกข้าวทั้งปีเราก็ต้องทำการ สร้างฝายครับสร้างฝายเพื่อเก็บกักน้ำไว้ชะลอน้ำให้น้ำหยุดนิ่งและดูดน้ำจากฝายนะครับขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อจะกระจายน้ำต่างๆไปทั่วเขาทั้งบริเวณเลย ในการนำน้ำที่ยอดเขาลำบากมากครับต้องสร้าง สระก่อน สระพวกนี้นะครับนอกจากเก็บน้ำนะครับเราจะเลี้ยงปลาทับทิมด้วยครับ ให้ปลาเป็นโปรตีนเสริมกับชาวเขา น้ำในสระที่มีปลานี้ไหลลงมาแล้วนะครับคาวปลานี้ก็เป็นปุ๋ย อย่างธรรมชาติให้กับพืชไร่เกษตรกรเช่นเดียวกันครับ พื้นที่ประมาณ 3,000 ไร่จะได้ประโยชน์จากโครงการนี้ และเราสามารถนะครับตรงนี้ลดละเลิกการใช้ปุ๋ยเคมีได้อย่างมหาศาล ในการเดินท่อน้ำนะครับต้องเดินท่อน้ำประมาณ4 กิโลผ่านภูเขาต่างๆสูงชันเป็นอย่างมากเลย โดยการลักน้ำจากเขาที่สูงกว่ามาเขาที่ต่ำกว่าแต่บางช่วงต้องมีการดูดน้ำด้วยนี่คือตัวอย่างสระหนึ่งสระนะครับบนยอดที่ภูทับเบิกด้านหลัง สระนี้นะครับสามารถดูแลได้ประมาณ 30-50 ไร่แต่ทำไมเราต้องการสร้าง3สระเพื่อต้องการพื้นที่ 3,000 ไร่ พื้นที่ 3,000 ไร่นะครับเราจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของชาวบ้านภูทับเบิก ให้ดีขึ้นเพราะไม่ใช่สารเคมีไม่ใช่ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับสูดดมเด็กและแก่ไม่โตทำอย่างไรครับให้เขากับเราอยู่ด้วยกันอย่างสงบ ทำอย่างไรครับเงินเพียงแค่300,000 กว่าบาทเนี่ยสามารถลดการใช้ปุ๋ยได้ถึง540 ตันต่อปีหรือละ 1,500 กิโลกรัม 540 ตันต่อปี นี่คือเคมีต่างๆที่ปนเปื้อนในน้ำในแม่น้ำป่าสักเข้าสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลงแม่น้ำโขงสู่ทะเลจีนใต้วกกลับมาในอ่าวไทย ทำให้ปลาทูปลาแล้วแต่มีสารปนเปื้อนในร่างกายเราซื้อปลาให้ลูกกินเรากินเองเราก็ได้รับผลกระทบจากสารเคมีและยาฆ่าแมลง ผมทำมาหลายปีแล้วครับผมบวกมานานแล้ว ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับพลังบวกต่างๆเนี่ยอยู่ในมือท่าน ขึ้นอยู่ว่าท่านเนี่ยจะเริ่มทำกับผมหรือยังครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณปิยะชีพ ส.วัชโรบลนะครับ